สี่สิบเอ็ด ของเราคือมีคอควายนะคะ แล้วก็สระเอาเนาะสระเอานะคะ เข่า แล้วก็จะมีตัว fen kaufen อ่านว่า kaufen เพราะว่ามีสระสองตัวนะคะ อันนี้คือสระเอาเนาะ แปลว่าอะไรเอ่ย kaufen แปลว่า ซื้อนั่นเองนะคะ แปลว่าซื้อเนาะ โอเค เรามาดู สี่สิบสอง กันบ้างค่ะ สี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ถ้าให้จำเลยค่ะ ตัวนี้รวมกันคืออ่านออกเสียงเป็น ver นะคะ จากนั้นค่ะ มีสระกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแยกตัวนี้ออกมาเป็นเข้าแล้วก็ fen verkaufen แปลว่าอะไรคะ พูดออกมาค่ะ ใบขอไข่สระอา ขาย <laughs> โอเค next สระมีกี่ตัว หนึ่ง สอง มีสองตัวนะคะ ผ่าครึ่งเลย อันนี้ก็สระมอม้าสระอี มี แล้วก็ตัวนี้คือ ten ทอทหาร อ่านว่า mieten นะคะ mieten แปลว่าเช่าค่ะ เช่าอะไรสักอย่าง เราเช่าบ้าน เช่าอะไรสักอย่างนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปอ่านว่ายังไงเอ่ย มีอะไรบ้างอ่ะฮะ ตัวนี้เราสัญญากันไว้แล้วให้มันเป็น ver นะคะ รวบเลย ver เจอที่ไหน ver ไว้ก่อน ตัวนี้ก็คือคำข้างบนค่ะ นั่นก็คือ vermieten vermieten ก็คือให้เช่านะคะ ถ้าเรามีบ้านอย่างเงี้ย เราให้เขาเช่า เราก็จะ vermieter เออเป็น Vermieter เนาะ แต่ว่าคำกริยาก็คือ vermieten นั่นเอง โอเค คำศัพท์เริ่มยากขึ้นแล้วนะคะ ตัว สี่สิบห้า ค่ะ สี่สิบห้า ของเรานะคะ ก็จะมีสระอะไรบ้าง สระไอนะคะ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว มี สาม ตัวอ่านออกเสียง สาม เสียงนะคะ สระไอก็คือไร อันนี้รอเรือ อันนี้นอหนู นิ แล้วก็จะมีเกิน reinigen แปลว่าอะไรเอ่ย reinigen mit R ต้องออกเสียง R ด้วยนะคะ reinigen คือทำ ทำอะไรเอ่ย ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดนั่นเอง เขาเรียกว่า reinigen โอเค next อือฮึโอ้ Entschuldigung เผื่อใครจดไม่ทันนะคะ reinigen ทำความสะอาด สี่สิบหก ค่ะ สี่สิบหก นะคะ ตัวนี้อืม อย่า ตัวนี้คือ มันมีสระกี่ตัวหนึ่งสองนะคะ วอแหวนสระอา แล้วก็ เอส ซี เอช คือชอชิงหรือชอช้างนะคะ แล้วก็จะมีสระเอินอ่านว่า waschen ทำปากจุๆออกมานะคะ waschen waschen แปลว่าล้างหรือซักก็ได้นะคะ ล้างหรือซักซักผ้าอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปมีสระกี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวนะคะ แล้วก็จะมีบอใบไม้ ก็คืออันนี้คือสระอือนะคะ ออกเสียงยาวๆหน่อย บู ตัวนี้คือกอไก่ค่ะ ตัวนี้คือสระเอ เนาะ อันนี้คือลอลิง แล้วก็จะมีนอหนูค่ะ อ่านว่า bügel นะคะ bügel ก็คือรีดผ้า ใครชอบรีดผ้า ต้องใช้คำนี้ละนะคะ รีดผ้า อือฮึ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคือ สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบแปด มีสระกี่ตัว หนึ่งตัว สองตัวนะคะ มีทั้งหมด สองตัว เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะตัวนี้คืออะไร นึกไว้ค่ะ ตัวนี้คืออะไร โอเค ก็จะมีทอทหารค่ะ ก็จะมีรอเรือ อันนี้คือสระโอ นะคะ โท ตัวนี้คือคอควายสองตัวค่ะ อ่าฮะ โอเค ja genau คอควายค่ะ จากนั้นค่ะ ถ้าอันนี้ดีเลยเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ปกติแล้วถ้าไม่มีตัว n เราจะให้มันเป็นคอควายสองตัว แต่ตัวนี้มันมีพยัญชนะนะคะ มากั้นกลางระหว่างตัว K กับตัว A เพราะฉะนั้นเราจะใช้คอควายสองตัวไม่ได้แล้ว เราต้องมานับตัวนอหนูค่ะ ตรงนี้ให้มันไปเข้ากับตัวที่มีชื่อว่าสระเอินค่ะ อ่านว่า trocknen นะคะ ออกเสียงนิดหน่อยค่ะ trocknen นะคะ แปลว่าทำให้แห้งอะค่ะทุกคน ทำให้แห้ง หรือเวลาเราซักผ้าแล้วมันทำให้มันแห้ง trocknen เนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ อือหือ สี่สิบเก้าค่ะ สี่สิบเก้า มีตัวไหนบ้าง ตัวแรกคือ for fun ค่ะ ตัวที่สองคือสระอา ตัวต่อไปค่ะคือลอลิง สระมีสองตัวเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็นับรวบเลย ten ค่ะ falten นะคะ falten falten แปลว่าพับนะคะ พับผ้าพับอะไรสักอย่างนะคะ <laughs> โอเคยะตัวต่อไปค่ะมันมีอีกคำหนึ่งที่แบบเอ่อ Falten เนาะเอ่อมันคำที่แบบมีรอยตามหน้าค่ะเวลาเราอายุเยอะแล้วนะคะเขาก็เรียกว่า Falten เหมือนกันเนาะโอเคตัวต่อไปค่ะห้าสิบหมายเลขห้าสิบมีตัวไหนบ้างซอโซ่นะคะแล้วก็สระอามีสระสองตัวแล้วก็มอม้าอันนี้ก็มอม้าอันนี้สระเอนะคะแล้วก็ลอลิงค่ะแล้วก็นอหนู sammeln sammeln แปลว่ารวบรวมนะคะเอามารวมกันรวบรวมเลยโอเคห้าสิบค่ะอ่านว่ายังไงเอ่ยลองทำดูสิห้าสิบอ่านว่ายังไงอือหืออย่าถ้ามันมีตัว O อยู่ข้างหน้านะคะเราจะให้มันเป็นอนะคะตัวนี้ดอเด็กถ้ามันพยางค์หนึ่งแล้วตบท้ายด้วยดอเด็กเราจะให้มันเป็นทอทหารนะคะจากนั้นอันนี้คือนอหนูแล้วก็สระเอิญค่ะอ่านว่า ordnen นะคะ ordnen แปลว่าจัดให้มันเป็นระเบียบค่ะจัดแจงให้มันเป็นระเบียบนะความหมายของตัวนี้นะคะเอ่อทำให้มันเป็น Ordnung มันมาจากคำว่า Ordnung นั่นเองโอเคตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปห้าสิบสอง ห้าสิบสองตัวนี้นะคะมีสระกี่ตัวอือหืออ่าตัวนี้คือทอทหารตัวนี้คือรอเรือนะคะอ่าตัวนี้นะคะทุกคนให้มันเป็นไทรเลยก็ได้ค่ะไทรไทรอืมอย่ามันจะทับศัพท์กับภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะตัวนี้ตัวนี้คือสระเบียของเราเราก็มีนอหนูอ่าฮะแล้วก็สระเอียนะคะตัวนี้รวบเลยเป็นเรนนะคะ trainieren นั่นเอง trainieren แปลว่าออกกำลังกายฝึกแปลว่าฝึกก็ได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องออกกำลังกายฝึกภาษาเยอรมันก็ได้นะคะในภาษาเยอรมันมีอีกคำหนึ่งค่ะที่เอ่อแปลว่าฝึกเหมือนกันนะคะนั่นก็คือคำว่าอ่านว่ายังไงคะอือฮึอ่าอันนี้สระอยู่ข้างหน้า u นะคะแล้วก็จะมีคำว่า ben üben คือฝึกเหมือนกันฝึกภาษาเยอรมันเรายิ่งใช้ üben บ่อยมากเลยนะคะโอเคตัวต่อไปค่ะสระมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะสระมีทั้งหมดสี่ตัวเพราะฉะนั้นออกทั้งหมดสี่ครั้งนะคะครั้งที่หนึ่งคืออุนค่ะนะคะตัวนี้คือสระแอนะคะถ้าอยู่ตรงกลางกับอยู่ตรงแรกๆเนี่ยเราจะต้องออกเสียงเป็นแอนะคะแต่ถ้าอยู่ข้างหลังจะออกเสียงเป็นเหมือนกับตัว R นะคะแต่เป็นแอแหละแต่ว่าอ้าปากตอนสุดท้ายนะคะ unter แล้วก็ตัวนี้คือรอเรือค่ะอันนี้คือสระอิตัวนี้เซฮาอยู่หลังปากยิ้มอิปากเรามันยิ้มสระอิใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะต้องออกเสียงเป็นขอไข่นะคะตัวนี้คือ ten นั่นเองอ่านว่า unterrichten Rich จะต้องออกเสียง ch ด้วยนะคะ unterrichten นั่นเอง แปลว่าการเรียนการสอน การเรียนการสอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนตัวย่อนะ เพราะว่ามันเขียนไม่ ไม่ ไม่หมด อ่ะ เขียนข้างบนก็ได้ค่ะ การเรียนเนาะ อือฮึ การ อ่ะ ได้อยู่ สอน กระดานเล็กนะคะ เขียนตัวใหญ่ มันก็เลยไม่ไม่ค่อยมีที่ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป อันนี้สระแอ นะคะ แอ มีรอเรือด้วย แหละ อันนี้คือลอลิง นะคะ มีสระสองตัวก็ต้องออกเสียงสองครั้ง ตัวนี้ก็จะออกเสียงเป็นเนน เพราะว่านอหนูอยู่ตรงนี้ อ่านว่า lernen นะคะ lernen แปลว่าเรียน แสกดใครตอบถูกแล้วถูกต้องนะคะ โอเค ตัวนี้ล่ะคะ อ่านว่ายังไง ตัวนี้คือลอลิงค่ะ มีสระสองครั้งนะคะ ลอลิง จากนั้นค่ะ สระเอ แล้วทีนี้มันมีตัวฮา ตัวฮาถ้าอยู่ตรงกลางภาษาเยอรมันเราจะไม่อ่านออกเสียง แต่จะลากเสียงคำแรกยาวๆค่ะนะคะ มันจะลากเสียงยาวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่า lehren นะคะ lehren lehren แปลว่าสอนนะคะ เหมือนกับคำว่า Lehrer ที่แปลว่าครูนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปมีสระกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ สระเบียมาอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือมันมีออ่างใช่ไหม เราก็จะ aus ก่อนเลยนะคะ aus นะคะ aus ตัวนี้คือพอพานแล้วก็รอเรือ ตัวนี้คือสระโอ pro สระเบีย เออเบียเลยค่ะ เบียตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมี ren นะคะ อ่านว่า ausprobieren ausprobieren แปลว่า ลองค่ะ ลองทำลองนะคะ โอเค so ตัวต่อไปค่ะ ข้อที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ห้าสิบเก้า ของเรา โอเค อืม ja genau คำนี้ยาวหน่อยนะคะ มีสระกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหมด หก ตัวนะคะ มีทั้งหมด หก ตัว เพราะฉะนั้นจะต้องออกเสียงเป็นทั้งหมด หก เสียงนะคะ อันนี้คือ x นะคะ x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  อันนี้คือ อันนี้อันที่หนึ่งแล้วนะ อันที่สองค่ะ p อันต่อไปค่ะ r นะคะ อันต่อไปค่ะ men นะ อันต่อไปค่ะสระเอีย เทีย ตัวต่อไปค่ะ ren ออกหมดเลยนะคะ experimentieren นะคะ experimentieren คือการลอง ทดสอบ ทดลองนะคะ ทดลอง ลอง ทดลองนะคะ ประมาณนี้ เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่านะคะ ความหมายของมัน โอเค ตัวต่อไปค่ะ S P มีสระสองครั้งนะคะ S P ทำปากจุ๊ๆออกมา ตัวนี้พอพานค่ะ ไม่ใช่ปอปานะคะ หลายคนออกเสียงเป็นปอปา ปอปาไม่มีนะคะมีแต่บอใบไม้ เบ เนาะ โอเค อันนี้คือสระอีนะคะ P แล้วก็ len ค่ะ สระเอินลอลิงของเราเนาะ spielen แปลว่า อันนี้ง่าย เล่นนะคะ หลายคนเจอแน่ๆ ของ อาร์ วาย มันก็ยังมาอยู่นะคะ spielen โอเค so <laughs> โอเค สักครู่นะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอึ๊บ ต้องดูก่อน อือหือ อย่า อือหือ อย่า spielen แปลว่าเล่นนะคะ spielen คำนี้นะคะ มันจะชอบมากับตัวที่มีชื่อว่า mit นะคะเล่นกับอะไร เล่นกับใครนะคะ mit mir mit dir mit meinem Kind สักครู่นะคะ เดี๋ยวมันขึ้น โอเค อือมาแล้วนะคะ โอเค so spielen แปลว่าเล่น เนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ หมายเลข หกสิบ ตัวที่ หกสิบ นะคะ ก็คือมีตัวไหนบ้าง อันนี้สระหนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็จะมีตัวกอไก่ค่ะ อันนี้คือสระเอนะคะ เก แล้วก็วอแหวน อันนี้คือสระอิ แล้วก็จะมีนอหนูค่ะ เกวิน แล้วก็เนนนะคะ เกวินเนนแปลว่า แปลว่า ชนะนะคะ โอเค เราไปดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปของเรานะคะเอ่อข้อ หกสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้อ่านว่ายังไงเอ่ย ตัวแรกเลย ตัวแรกอ่านว่ายัง